อีกแล้วทาน ตัวเล็กมันตัดง่ายวะ
วิดีโอเหรอ
มาจากข้างหน้า
โอ้ยอ้าวของใคร
ฮะ
ของข้างหน้าเหรอ
พี่ใครพี่ใคร
เอ๊ะ ทำไมดูมัน ทำไมดูเหมือนตัวใหญ่วะ เริ่ม ตาสีทองไว้ยังไม่เลิก ดำครับดำ
200
ตาหนึ่งเอาหัวดิ
เอาไม่สู้เรื่องเวลาเลย สู้เรื่องทองมั้ง
คุยว่ากินอะไร คืนปลาอะไร เล่นแต่กลางวัน กลางคืนก็จะเป็นไอ้ พวกประมง
เยอะ เนี่ย
หลาย
คืนนี้คอย
พันเลย คืนอ่ะหลายอย่าง
เตรียมตัวแรง
คืนอ่ะหลายชนิด
เพราะไอ้พวกนี้มันส่งให้ไฟฟ้ามันลึกจัด
นี่มันลึกไงมันก็ต้อง
สปินที่พุ่งตูดเนี่ย
จะเจอแต่พวกนี้น้ำลึก
แทบหมดอะสปินแทบหมดรอบเลยอะ300
สีทองอะไร 300ป่ะ
310 320รอบคอย ไม่พอ
จะไม่เลิกจะไม่เลิก
เนี่ยต้องเอาอันนี้พันไว้นะ
ฮะ
ไอเนี่ยไข่แล้วแม่งรูด เดี๋ยวมันไม่แน่นไข่แล้วไม่แน่นต้องเอาพันทั้ง
ผมว่าจะทำแบบสปาที่ว่าเป็นไอ้ล็อกที่ว่าขัน
ไม่ใช่
เจาะรูนะเกี่ยวล็อกนี่อยู่มือเราอัดไม่อยู่
ไม่ใช่พันข้างในแล้วมันบิดแล้วมันเดี๋ยวมันจะว่านนะ ต้องเอาผ้าเทปพันข้างในก่อนสร้างสี่รอบอ่ะแล้วก็บิดเข้าไปที่จะแน่นแล้วก็นี่พันล็อกไว้อีกที
ยอด เยอะนะก็ได้เทป
ทาน เอาทานเอาทาน
อ่านสีแดงแจ๊ด
เปลี่ยนมั้งนี่ เปลี่ยนสีมั้งนี่
อ่านโดนไฟแล้วสีแดงแจ๊ด
น่ากลัวจะสีทองอ่ะ แม่งเล่นไม่เลิกกันเลย โอ้แม่งขาจุ่มน้ำเลย เอาเปล่า
ว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไอ้เงี้ยว เจ๊ไอ้เงี้ยวเปล่า
หัวเรืออย่างเงี้ยไปดูดิ
อะไรไฟฟ้า
ตัวลายๆอ่ะ
เออ
อันตราย
มันแต่มันนั้นต้องตัด
กัดตายอ่ะ
บอลเล่อะไรอันนั้น
กัดตายเลยนะ
อะไรหมดเลยนั่นแหละ อย่าไปดูมันเลย
กินได้ป่ะ
โอ้ตัดทิ้งดิ
ตัดเลยไม่จับตัดเบ็ดทิ้งเลยอ่ะ
อะไร ตัด
ยุ่งมันไม่ได้เลยเดี๋ยวพลาด
ไส้ทิ้ง
อ๋อมันกัดตายเลย
แล้วอยู่อย่างเงี้ยไปหาหมอเมื่อไหร่ถึงอ่ะ
10 กว่าเมตรสีทองนะมั้งครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดาย
แม่งยังไม่เลิกเลยยึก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 เลย
วิ่ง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 
นี่กี่เมตร ถึงแล้ว
ไม่ทันหรอก
สีทองครับ
ตัวนี้ขาดแน่นอน ตายละไอ้ผงแสดงสีทอง
นี่ไง เอาทานเว้ยเอาทานเว้ย
อ่านเว้ ย
เอาตะข้อนะ
จะขอไปหน้าเรือแล้วมั้งอ่ะ
ยกเลยครับ พี่จังหวะขึ้นมันขึ้นมันซัดขึ้นอ่ะเราลากขึ้นมาเลย
เอาตะขออีกอันหนึ่งนี่ เอา
แล้วใหญ่แล้ว วิ่งไม่หยุด
ก่อน
ทีนี้เดี๋ยวทอดตัวนี้ด้วยนะ
ขา
อย่าทำปลาตัวนี้ด้วยทำปลาตัวนี้ด้วยเดี๋ยวต้มยำ
เอา นี่ครับเอาตะขอไปด้วยตะขอ อันนี้นั่นแหละเดี๋ยว
ให้มันกินสองตัวไอ้สองตาเลยเดี๋ยวมัน
หาไม่เจอ
อย่าเพิ่งหย่อนนะพี่ ปอดปอ
ตัว ไอ้ที่ระวังใหญ่ๆ
เหนียวเหนียว ไอ้ คิดเอาไว้นั่นไปนู่นนางไปไหนนั่นน่ะไอ้
เอาคิม
ใหญ่ครับใหญ่
เอา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ถ่ายวีดีโอไว้เลย ไปใกล้ๆฟังเสียงดูดิ ระวัง
เอา
เล็กๆมีตาไหม ตัวเล็กปืนอ่ะตัวเล็กปืน บังกล้องบังกล้อง จีนนั้นก็เลย
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีก
ใหญ่กว่า
ชนิดเดียวกันป่ะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูตัวนี้
เดียวกันเลย
รอดูตัวนี้ รอดูตัวนี้มันเริ่มร้อนแล้ว
นี่ตัวนี้มันน่าจะดูดีกว่านะ
ไอ้ตัวนี้ประมาณ7-8 โลตัวนั้น10 กว่าโลนะ
เดี๋ยวไว้ไหนดีวะจะได้ใช้ได้เลย
อัตราเขียว2 ตัวละมั้ง อัตราเขียวขึ้นมา3 ตัวหรือ2 ตัวแล้ว
อ้าวเหี้ยฆ่าไปตัวฆ่าไปตาหนึ่งเฮ้ย
ถูกเลย ก็กลัวไว้บนก่อนก็ได้
จริงไหม
แล้วก็ไหนผูกไว้แล้วอยู่ไหน
นู่นน่ะ
เป็นอะไร
ตัวใหญ่นะเอ๊ะเหลือกี่เมตร
160ครับ
ฮะ
160
160โอ้โห
เดี๋ยวไม่ได้ครึ่งทาง
ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย
ไม่ขึ้นด้วย
มันลากไปตั้ง20-30 เมตรอะ
เนี่ย นี่ครับวิธีการผูกวิธีการเกี่ยวครับเกี่ยวต้องเกี่ยวให้เป็นนะครับถ้าไม่เป็นได้ตัวเล็กครับ หรือไม่ก็จะได้สีทองครับ
ที่มาแทนนะ
เราส่งได้ไหมเนี่ย
ยังพันต้องพันอีกครับพันแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับต้องถัก3ถักครับ บิดครับบิดบิดบิดครับ
พอแล้ว
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกแล้วไปเลยครับ
ก็จะให้มันทำไอ้ไฟแดงให้ต้มยำหัวแล้วเนื้อมันทอด
นี่ ขึ้นอยู่
ระวังนะอย่าปล่อยกระชากนะจับคันไว้หน่อย
อย่าไม่ปล่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวอันนี้ขึ้นก่อน ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้นานแล้วครับยังไม่ขึ้นเลยครับ ยังไม่พ้นน้ำเลยครับ
มอเตอร์ไม่ค่อยหมุนแล้วครับ
เครื่องเริ่มร้อนแล้วครับ รุ่นนี้ยี่ห้อนี้อย่าไปซื้อมาใช้นะครับ ชิมาโง่ครับ โง่ด้วยต้องมีตังค์ด้วยครับ อัดไม่ขึ้นเลยครับตัวนี้ เพราะว่าลอกมันไม่ไหวครับลอกหลอยถ้วยครับ ลอกตัวนี้ห่วยมากครับ
นี่กี่เมตร
หมดแล้วครับ หมดแล้วแรงหมดแล้วมอเตอร์ร้อนแล้ว ใกล้จะได้หยอดข้าวต้มแล้วครับ ดูถ่ายยี่ห้อด้วยถ่ายยี่ห้อด้วยถ่ายรุ่นด้วย
พี่เก็บสายก่อนเก็บสายเก็บสายเก็บสาย
เหลือกี่เมตร
65ครับ
ฮะ เดี๋ยวตอนนี้เหลือ65เหลือทั้งหมด300
ไอ้เคครับ เพชร เฮ้ยพันใส่หน้าได้ครับยันก่อนครับ
ย้อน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 ติดติดติดสายติดสายติด สายติดสายติด